โอเค เมื่อตอนเช้าเราไปตีกบยางมาเว้ย ตีปลาช่อน แต่ทีเนี้ยมันก็ไล่ตามเราไม่ยอมกัด แต่ช็อตที่ได้ตัวก็ไม่ได้ถ่ายไว้ แบตหมดบ้างอะไรบ้าง ก็ขี้เกียจถ่ายนั่นแหละ แต่ว่าเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดู โป้ง ใช่ แล้วก็มีช็อตที่ตัวเล็กๆเราก็ปล่อยไปด้วย ก็ขึ้นวิดีโอเหมือนกัน โป้ง นั่นแหละ โอเค ไปดูกันต่อ
ฝูงเมื่อกี้หรือเปล่า ถือว่าตกเอาสนุกว่ะ ฝูงแล้วมันจะฝูง อู้ อืม เกือบสิ้นชื่อ มีครีมไหมครับ
ใช่ครับ แล้วนี่ก็คือปลาชะโดฝูงตัวแรกของผม ผมไม่รู้นะว่าที่อื่นมันมีหรือเปล่า คือมันหายากแล้วนะ ปลาชะโดที่ตัวเกือบ2โลแล้วมารวมฝูงกันแบบเนี้ย นั่นแหละ แล้วหลังจากนั้นผมก็ได้ปลาจิบอีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งเจ็บไปแล้วใช่ไหมไต่
โอเค ทริปนี้มันก็ถือว่าเป็นทริปรันนะ เพราะว่ารีบมาก แบบตี 5ก็หาไต่ออกไปตกปลาเลย วันนี้ก็มาแค่ครึ่งวันเช้า ใช่เช้าถึงเที่ยง ไว้เจอกันคลิปหน้าละกัน ขอบคุณมากที่มาดู ครับผม